ท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวทะเลตรังนะครับนะ ผมก็มีโอกาสได้มาเที่ยวทะเลนะครับใน การมาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะได้มาเจอท่านชวนหลีกภัยนะครับ มาตรังมาเจอท่านชวนถือว่าเป็นความโชคดีหนึ่งนะครับนะครับ การที่จะไปเที่ยวทะเลตรังนะครับก็ต้องมาขึ้นท่า มาขึ้นเรือนะครับนะวันนี้ก็มาที่ ท่าเรือมาขึ้นเรือที่ชื่อว่าจารวี18นะครับนะ ก็ต้องมา รอคิวนานเลยครับนะเพราะว่าก็จะมีการตรวจมีการคัดกรองมีการ ให้ความปลอดภัยนะครับนะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะทางท่าเรือเน้นอย่างมากนะครับนะครับเมื่อขึ้นมาบนเรือแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับนะหรือน้องๆที่อยู่บนเรือนะครับนะก็จะแนะนำวิธีการใส่ ชูชีพนะครับวิธีการ ที่จะดำน้ำ ในทะเลว่าจะต้องทำอย่างไรต้องบอกวิธีการนะครับต่างๆซึ่ง สิ่งเหล่านี้ผู้ที่ไปเที่ยวนะก็ควรปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพราะว่า หากเกิดเหตุปัญหาเกิดขึ้นก็จะได้แก้ไขปัญหาและก็จะได้เซฟ หรือมีความปลอดภัยนะครับ เมื่อ ไปในทะเลนะครับนะก็จะมีภาพวิวทิวทัศน์นะครับผมก็จะ นำภาพวิวที่ถ่ายนะตอนที่อยู่บนเรือมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับนะครับเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับนะ เป็นเกาะแก่งแล้วก็เป็น เกาะต่างๆนะครับนะซึ่ง วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับท่านผู้ชมนะวันที่ผมมาอากาศค่อนข้างดีแล้วก็ พื้นน้ำ ท้องฟ้า นะครับเกาะนะที่เป็นภูเขา นะครับมองดูแล้วก็สวยงามนะครับนะสวยงามนะครับ เนี่ยสดับเห็นธงชาติไทยนะครับนะ จนพวกเราเนี่ยคิดว่า ประเทศไทยเราเนี่ยช่างมีสิ่งที่งดงามนะครับมีเกาะแก่งใหญ่น้อยที่งดงามนะ ทำให้เรา มาเที่ยวแล้วรู้สึกว่า เบิกบานใจ นะครับแล้วก็สดชื่นได้สูดอากาศ ลมทะเลโชยมานะครับมา แล้วก็มาอยู่บนหัวเรือนะครับมาอยู่บนหัวเรือเพื่อที่จะ ดูนะครับสำหรับ การไปทริปนี้นะครับก็จะไปที่ ถ้ำมรกตนะ ซึ่งเป็นถ้ำที่สวยงามนะครับ แล้วต้องใช้เวลานะครับท่านผู้ชมครับต้องใช้เวลานะครับเดินทางเป็นวันเลยครับนะ ก็คือทริปนี้ทั้งวันเลยครับนะแต่ช่วงเช้านี่ก็คือเดินทางอย่างเดียวก็ประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะครับนะนี่คือถ้ำมรกตครับท่านผู้ชมครับเมื่อลอดใต้ถ้ำมาจะ สวยงามมากต้องปฏิบัติตามสิ่งที่เจ้าหน้าที่นะครับนะเขาบอก ว่าจะต้อง เกาะกันนะครับเป็น
นี่คือบรรยากาศที่
เหมื อนงูกินหางนะครับเหมือนเราเล่นงูกินหางครับนะแต่ไปอยู่ในทะเลนะครับนะ
จะสวยงาม
ต้องลอยคอเข้าไปในใต้ลอดใต้ถ้ำมาก็จะมาโผล่ตรงนี้ ครับ พอมาโผล่ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า ช่วง ที่เราโผล่ขึ้นมา ข้างในนะครับจะเป็น จะมีต้นไม้จะเป็นหาดทรายนะครับสวยงามมากนะครับนะ
ของถ้ำมรกต
ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่า
จังหวัดตรังนะครับที่เข้ามาในถ้ำนะครับ
ด้านในนี้จะมีเป็นโพรงหรือเป็น
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับนะ
หาดทรายอย่างเงี้ยที่สวยงามเงี้ย แล้วก็มีต้นไม้นะครับท่านผู้ชมครับมีต้นไม้
ในวันนี้เป็นวันที่
ขึ้นเหมือนกับ พื้นดินปกติเนี่ยนะครับนะอันนี้ก็ที่เห็นว่าน่าอัศจรรย์มากนะครับนะ
24 เดือนตุลาคมซึ่งในวันนี้ก็จะมาทำบุญพระราชทานกันนะครับ
ผู้คนเข้ามาในนี้นะครับ ตอนนี้ผม ดูแล้วไม่มีฝรั่งนะครับมีแต่คนไทยนะครับนะมีแต่คนไทยที่เข้ามาเที่ยวชม
ก็ แต่ละคณะนะครับคณะของสถานประกอบการคณะของ
ซึ่งถ้าเป็นหน้าเทศกาลหรือหน้าถ้าก่อนช่วงโควิดนะครับ
สสวคณะของ
ผู้ที่มาเที่ยวน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ
หลายคณะนะครับที่มาในวันนี้นะครับ นี่คือที่มา
ตอนนี้น่าจะเป็นฝรั่งเสียมากกว่านะครับมาเที่ยว
ภาพนี้ เป็นบรรยากาศที่สวยงาม
เนี่ยครับหาดทรายก็สวยนะครับนะ
เราจะเห็นว่า
ผู้ที่เข้ามาแล้วก็ต่างยินดีใจถ่ายรูปนะครับนะ
บรรยากาศที่ แต่ละคณะ
ว่าทริปที่มานี่เป็นทริปของคณะ
สนุกสนานกันน่าดู
ของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับซึ่ง7สมาคมที่เข้ามา เที่ยวในทริปนี้ด้วยนะครับนะซึ่ง ก็ มาพบปะกันแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับนะเราจะเห็นว่า
สวยงามมากครับ
ค่อนข้างนะครับนะค่อนข้างที่จะ
นี่ก็คือบรรยากาศ
คนเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นคณะของพวกเราทั้งนั้นเลยนะครับนะจะเห็นว่าเป็นคณะของพวกเราแล้วก็ แต่ละคนที่มานะครับก็ตั้งใจกัน
ก็นี่ บรรยากาศ
นะมาเพื่อที่จะ
ถ้ำนะครับ ถ้ำมรกต
ผ่อนคลายนะครับนะเพื่อที่จะ
นี่เป็นถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำมรกตครับ
มาเที่ยวให้สนุกนะครับ นี่คือ
ตรงนี้ก็
ถ้ำมรกตนะครับนะ
โอเค ครับ
ซึ่งก็บ่งบอกไว้ว่าเป็นถ้ำที่สมัยโบราณนะครับนะ สมัยก่อนเป็น ที่ ซ่อนตัวของ โจรสลัดนะครับ ครับเมื่อออกจากถ้ำมรกตนะครับนะ ก็จะ ไปดำน้ำดูปะการังต่อนะครับนะท่านผู้ชมครับ ไปดำน้ำดูปะการังนะครับแล้วก็ไปที่ชายหาดนะครับนะ ไปที่ชายหาดทรายนะครับหาดทรายซึ่งเป็นหาดทรายที่สวยนะครับนะก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่านี่เป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะครับนะ ถ้าท่านผู้ชม อยากมาเที่ยวนะครับนะ สักครั้งหนึ่งผมคิดว่าน่าจะคุ้มค่านะครับนะกับการมานะครับดูผมเก็บภาพสวยๆมาให้ฝากนะครับนะ เป็นภาพที่ น่าประทับใจนะครับนะ จอดหาดทรายแล้วก็ลงเล่นน้ำนะครับถ้าใครที่ชอบน้ำเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะมาครั้งนี้นะครับนะดูนะครับ นะดำน้ำทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับนะ ดำน้ำดูปะการังนะครับมองเห็น ข้างล่างนะใสนะเห็นปลาแหวกว่ายไปมานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อกดติดตามในคลิปต่อไปนะครับนะ ทางช่อง YouTube นะครับช่องผมก็คือ Chaiya Tibthaisong นะครับเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ